หลังจากที่เราแช่เมล็ดไว้เมื่อวานเย็นทิ้งไว้1คืนนะคะ ตอนเช้ามาเราก็เอามาล้าง เสร็จแล้วก็ หาเมล็ดที่มันเสียมันแตกออกไปให้หมดนะคะ เทน้ำออก ใส่ตะกร้าไว้ เพื่อที่ให้เขา แห้งนะคะ เวลาที่เขาแห้งจะทำให้เราหว่านง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไปเตรียมดินค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเตรียมดินใส่ถาด เราใช้ถาดโดโซะ ค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ สั่งมาถาดละ ประมาณ 20 บาทนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราใส่ดินประมาณเกือบครึ่งถาด แล้วก็ เอามือเกลี่ยเกลี่ยดิน หรือว่าจะใช้ไม้ใช้วัสดุอะไรก็ได้นะคะทำให้เขาเรียบร้อย เกลี่ยเกลี่ยเสร็จ เอาไม้เกลี่ยโดยที่ยังไม่ต้องกดนะคะ เอาไม้เกลี่ยเสร็จแล้วก็ <coughs> ทำไปให้ครบ10ถาด 1 กิโลกรัมเนี่ยเราจะได้ เราใช้ ถาดโดโซะประมาณ10ถาดนะคะ หลังจากที่เราเตรียมดินไว้10ถาดแล้ว เตรียมดินใส่ถาดไว้10ถาดแล้วเนี่ย เราก็มา ดูวิธีการ เพาะเมล็ดของเราเลยค่ะ โอเคนะคะ เราก็จะ เตรียมถาดมาวางไว้ ที่กระมังแล้วก็ราดน้ำรดน้ำไปพอประมาณ โดยชุ่มๆนะคะ ไม่ต้องแฉะ1รอบก่อน เสร็จแล้วเราก็เอาเมล็ดที่เรา เตรียมไว้เนี่ย โรยลงไปค่ะ เราโรยให้ทั่วเลยนะคะ โรยให้เขากระจายทั่วเต็มถาด โดยที่ไม่ให้ระวังไม่ให้เมล็ดเขา <coughs> ทับซ้อนกัน เพราะว่าการทับซ้อนกันน่ะทำให้เขาไม่งอกแล้วก็อาจจะเกิดเชื้อราได้นะคะ หว่านไปเสร็จทั่วเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ไม้ กดทับเขาหน่อยเพื่อ ให้เมล็ดเขาเรียงตัวกันนะคะ พอเรา กดทับเขาเขาเรียงตัวกันเรียบร้อยไม่ขี่กันแล้วเนี่ย แล้วก็ใช้ดินกลบหน้า ใช้ดินกลบหน้าเยอะนิดนึง เพราะว่า เมล็ดนำข้าวของซุปเปอร์ท็อปเม็ดใหญ่เนี่ยนะคะ เขาต้องการดินเยอะ กลบหน้าก็ต้องการเยอะเช่นกัน เพราะว่าเมล็ดเขาใหญ่ รากเขาโตเร็วไปเร็วมากนะคะ พอใช้ดินกลบหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ไม้เกลี่ยอีกรอบนึง เกลี่ยให้เขาเพื่อให้มันกลบเมล็ดนะคะ พอเราเกลี่ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดนิดนึงนะคะ ใช้ กดเบาๆ กดเพื่อให้ดินน่ะ ปิดเม็ดเขาสนิท การทำแบบนี้จะช่วยให้รากเขาไม่ลอยนะคะ เรากดกดกดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รดน้ำอีกรอบหนึ่งบางๆนะคะ เพื่อให้ดินที่เราใช้กลบหน้าเขามีความชื้นนะคะ พอเรา รดน้ำแล้วเนี่ยก็เช็ดขอบปากให้สะอาดเนาะเช็ดดินอะไรใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ขนาด A3 ปิดทับไว้ แล้วเราก็เอาไปเรียงทับกันไว้ เป็นชั้นๆไปนะคะ ประมาณไม่เกินซ้อนกันไว้ไม่เกิน5ถาดนะคะ เพราะถ้าอย่างนั้นนะมันจะสูงเกินไป ยกถาดลงไปแล้วก็ถาดต่อไปแล้วก็ทับซ้อนนี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณ5ถาด ใช้อิฐบล็อกหรืออะไรก็ได้ที่หนักๆทับเขาไว้2วัน โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดหรือรดน้ำอะไรนะคะ ทับให้หนักๆ 4-5 ก้อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็